ปัญหามันเห็นหนังหัวเราศีรษะมันเหมือนใกล้จะล้านนะครับ แล้วก็ผมนี่อ่อนมาก แต่เดี๋ยวนี้มีความมั่นใจในความหล่อของตัวเองขึ้นมาทันทีนะครับปกผายลายพึงได้สบายมากเลยครับ ภรรยาทักว่าหล่อขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยครับโอ้ย ผมจะมาบอกหมอว่าทำไมมันดกอย่างนี้ มันหนาขึ้นอย่างนี้ทำอะไรมันเข้าทรงทำอะไรมันง่าย จะใดจะเป่ามันง่ายหมดอุ้ยทรงผมเรามันได้ขนาดนี้เลยเหรอแรกๆนะครับ จริงๆนะผมไม่มีความมั่นใจ แต่ว่ามันอายนิดหนึ่งไปไหนก็ไม่ค่อยกล้าไปทำทรงผมแทบไม่ได้นะครับ มันก็เลยขาดความมั่นใจตัวเองมากนะครับ คิดว่าทำยังไงเราจะมีผมให้หนาขึ้นดกขึ้นแล้วก็เลยหาวิธีว่าเราจะไปปลูกผมที่ไหน ได้ตรงนี้แหละที่ Max Hair นี่นะครับ ผมเลยกล้าตัดสินใจมาทำที่นี่ หมอต้องทำให้ผมได้ดีแน่ๆนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ ตอนนี้น่าจะ ห้าเดือนกว่าแล้วใกล้จะหกเดือนแล้วครับ ภรรยาทักว่าหล่อขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยครับ ตอนนี้ภรรยาไม่กล้าให้ไปไหนคนเดียวแล้วครับ <laughs> ไปไหนไปด้วยทุกครั้งนะครับเขาเรียกว่ามีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะครับ ก็อยากให้มามาได้เลยที่ Max Hair ครับ